สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมด้านนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเดี๋ยวนั้นเองนะครับผมนะ วันนี้ครับหลังจากที่ไลฟ์ทางการนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็เขาไลฟ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมในเดือนกันยายนฉลองครบรอบ 11 ปีครึ่งนั่นเองนะครับผมนะผมจะมัดรวมเอามาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนั่นเองนะครับผมนะเผื่อใครไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะครับก็จะได้มาสรุปให้ฟังนะครับภายในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะมาเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับอันแรกเลยเป็นรูปที่เป็นพวกนี้เป็นรูปที่เขาปล่อยออกมานะครับที่ไลฟ์ทางการเนาะนะครับผมแล้วก็ที่เพจทางการของ LINE Ranger Thailand ด้วยนั่นเองนะครับผมนะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวพรสวรรค์นะครับผมนะพรสวรรค์เขาไล่ทำย้อนหลังให้แค่2ตัวก่อนนะครับก็คือเป็นเบาช้างกับตัวเจมส์สเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นการบินตัวหนึ่งกับตัวสายพลังตัวหนึ่งที่ก็เรียกว่าเป็นดีทั้งคู่นะครับผมอาจจะมาแบบไอ้เบาช้างนี่อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้ละตอนนี้นะครับอาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับผมนะด้วยความที่มีเจ้าก็มีจุดเด่นจุดด้อยของเขาอยู่นะครับผมแต่ว่าเฮ้ยถ้าได้พรสวรรค์เข้ามาเพิ่มเนี่ยเฮ้ยมันจะเก่งแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวต้องมารอติดตามชมกันนั่นเองนะครับผมนะสองตัวนี้นะครับจะได้รับพรสวรรค์นะครับผมนะเป็นย้อนเป็นตัวย้อนหลัง2ตัวเท่านั้นนะไอตัวของโคนี่เมดกับตัวรอน นักกู้ภัยอะนะครับจะไม่ได้ทางฝั่งของพรสวรรค์ไปนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะทำไม่ทันหรือเปล่านะครับเขาก็เลยทำแค่2ตัวนี้มาก่อนนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในตู้กาชาของแสงมืดเก่านะครับเป็น2ตัวนะครับ2ใน4นะของ ตัวเรนเจอร์แสงเก่ามืดเก่าที่จะมาขายในช่วงกลางเดือนกับปลายเดือนนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวแสงจะมาก่อนนะครับเป็นเจมแสงกับอีกตัวหนึ่งมาก่อนแล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งต่อมาก็จะเป็นบาวมืดกับอีกตัวนึงที่เป็นท่านมืดนั่นเองนะครับผมนะก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ทางฝั่งของโคโลโบก็ตามที่บอกครับโคโลโบเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างน้อยมากที่เขาจะอัพเป็นพรสวรรค์ให้นะครับผมนะก็ตามนั้นครับก็คือน่าจะไม่อัพแล้วสำหรับตัวพวกโคโลโบนั่นเองนะครับ แล้วก็รอนกับโคนี่เมดเนี่ยอาจจะรอท้ายปีนะครับอาจจะรอท้ายปีผมว่าเขาน่าจะพยายามไล่อัพให้แบบทีละตัว2ตัวอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับน่าจะไล่อัพให้แบบทีหลังนะครับนะแต่ ก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนพวกตัวปกตินะครับที่เป็น ตัวปกติของตัวเกมในเดือนนั้นๆนะครับก็ไม่ได้เพิ่มพรสวรรค์นะครับผมนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มทีหลังไหมแต่ที่แน่ตัวทางฝั่งของรอนกับโคนี่เมดเนี่ยน่าจะตามมาทีหลังนั่นเองนะครับผมใครที่มีเจมนะครับหลายๆตัวนะเจมสเก็ตหลายๆตัวเนี่ยเตรียมได้เลยกันบินที่มีพรสวรรค์ตัวแรกนะครับจะเก่งแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวต้องมารอติดตามชมกันดูนะครับผมนะแล้วก็บาวครับเป็นตัวของประเทศไทยเลยนะครับผมเป็นช้างไทยเลยมาดูซิว่าเฮ้ยพรสวรรค์นะครับมันจะโหดแค่ไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะครับใครมีอยู่เป็น9ดาวแม็กหรือมีอยู่หลายๆมีแบบหลายๆตัวที่ยังไม่ได้บวกกันเนี่ยก็รอชมครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งพรสวรรค์เนี่ยน่าจะถูกอัปเดตมาพร้อมกันเลยนะครับอัปเดตวันที่29ใช่ไหมเช้าวันที่29นะครับจนถึงประมาณเที่ยงหรือ6โมงเย็นในช่วงนั้นของการปิดเซิร์ฟเนี่ยเปิดเซิร์ฟมาน่าจะได้เห็นพรสวรรค์ของทั้ง2ตัวนี้ทันทีนั่นเองนะครับผมและก่อนที่ตู้เขาจะมาในช่วงของกลางเดือนกับท้ายเดือนเนาะสำหรับไอตัวคู่นี้นะครับพรสวรรค์ก็ได้เพิ่มแค่2ตัวนี้ก่อนนะครับนะสำหรับตัวแสงมืดนะครับอีก2ตัวตัวรอนกับคนที่เมดอาจจะต้องรอจนถึงท้ายปีนั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปมาดูตรงนี้เลยนะครับผมนะอันนี้คือเปิดประเดิมมาด้วยป้อมก่อน <laughs> คือบอกก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยป้อมมันเป็นป้อมที่น่ารักมากนะครับอาเรนเจอร์ ในรอบนี้ของเดือนกันยายนเนี่ยเป็นในรอบของเกี่ยวกับธีมฟาร์มนะครับ farmer อาชีพฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเฮ้ยทำออกมาได้น่ารักเหมือนกันนะครับดูจากป้อมโอ้โหโคนี่ป้อมแบบน่ารักมาก <laughs> อันนี้คือในหัวผมว่าผมไม่รู้ว่ารอบนี้เขาคิดอะไรอยู่แต่รอบนี้เขาทำมาได้น่ารักมากโทนสีลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ธีมเนี่ยก็ทำมาได้น่ารักมากในรอบนี้นะครับผมนะจะมาแบบน่ารักน่ารักขำๆหรือแบบจะมาโหดจริงเนี่ยรอบเนี้ยเดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันดูในตอนที่เกมอัปเดตมานั่นเองนะครับผมนะอันนี้เป็นป้อมนะ ต่อไปนี่เลยนะครับก็คือเป็นตัวละครทั้ง3ตัวนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็น ผมไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะครับตอนนี้เนาะก็คืออาจจะเป็นแซลลี่ฟาร์ม นะแซลลี่ฟาร์มมูนแครอทอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบราว บาวหัวไชเท้าไม่ใช่บาวโสมบาวโสมบาวโสม <laughs> บาวโสมพันปีอะไรอย่างงี้นะครับนะทั้ง3ตัวนะครับตามที่เห็นนะครับผมนะก็เป็นท่านไม้ทั้งคู่แล้วก็ตัวทางฝั่งของบ้าวตัวตรงกลางเนี่ยไอตัวโสมเนี่ยนะครับบาวโสมก็จะเป็นพลังธาตุแสงนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวไปดู teaser กันว่าเฮ้ยตัวละครมี skill ยังไงเป็นสายอะไรเดี๋ยวเราเดาได้จากตัว teaser เลยนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราเดาได้เลย ต่อไปก็คือในเรื่องของร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์นะครับเหลือเวลาอีกแค่ประมาณวันหนึ่งถึง2วันเท่านั้นสำหรับร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ของเดือนนี้นะครับผมนะที่มาในรอบของ collabo นี้เนาะนะครับก็จะปิดตัวไปนะครับผมนะคือถ้าใครอยากจะแลกของเนี่ยก็แนะนำว่าให้แลกของให้หมดนะครับในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ในเดือนนี้เพราะว่าพออีเวนต์นี้จบไปนะครับของเดือนนี้จบไปอีก2วัน3วันเนี่ย เกมเขาก็จะ reset ทั้งหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็เขาจะเอา item ใหม่เข้ามาก็คือจะเป็นแครอท 11.5 ปีเห็นไหมเป็นแครอท 11.5 ปีนะครับผมนะแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมีบาวรูปหัวผักกาดด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะทำไมมี2อัน อ๋อ มันเป็นไอเทมคู่กันนี่ใช่ไหมเป็นไอเทมดำๆอ๋อโอเคโอเค มันเป็นไอเทมสำหรับการแลกของในร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ในเดือนนี้เนี่ยเป็นกระสุนใช่ไหมเป็นชิ้นส่วนของปีศาจกระสุนปีศาจปืนนั่นเองนะครับเป็นชิ้นส่วนเนื้อนะครับในของเดือนหน้าเนี่ยของกันยายนก็จะเป็นหัวไชเท้าบาวกับหัวกับแครอท 11.5 ปีนะครับผมนะก็ถ้าเราทำภารกิจประจำวันเหมือนเดิมแหละก็น่าจะได้ของมาแล้วก็เอาไปแลกทางฝั่งของร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์นะครับซึ่งก็แน่นอนครับเขาบอกเลยว่าสะสมไอเทมเพื่อรับอุปกรณ์พิเศษฉลองครบรอบ 11.5 ปีครับอุปกรณ์ครั้งนี้เป็นหมวกครับ <laughs> เป็นหมวก farmer ครับเป็นหมวกฟาร์ม 11.5 ปี หมวกแล้วเป็นอาวุธอ่ะแต่จริงๆแล้วเกียร์แจกในรอบนี้เนี่ยมันจะต้องวนไปทางฝั่งของอาวุธนะครับอาวุธของธาตุไฟแต่ผมแน่ๆที่ล็อกแน่ๆผมว่าน่าจะเป็นธาตุไฟนะครับนะน่าจะไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะหลุดนะครับก็น่าจะเป็นธาตุไฟแหละนะครับส่วนดาวเนี่ยก็เป็น8ดาวเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังงงๆอยู่กำลังสงสัยอยู่ก็คือเฮ้ยพี่หมวกมันเป็นอาวุธได้ไหม <laughs> หมวกมันจะเป็นอาวุธได้ไหมอันนี้คือคำถามกันแบบเยอะมากเลยนะครับนะว่าจะเป็นอาวุธได้หรือเปล่าเลยครับหรือจะเป็นป้องกันหรือตกแต่งนะครับผมนะผมยังอันนี้ในความคิดผมนะคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้แต่ผมเนี่ยในความคิดผมก็คือ น่าจะเป็นอาวุธ8ดาวของธาตุไฟน่าจะเป็นอาวุธอยู่นะครับผมนะ คิดว่าผมว่าก็ยังคงเป็นอาวุธแหละนะครับแต่ค่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนั่นเองนะครับผมนะใครคิดเห็นยังไงก็มาลองคอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่น่าจะต้องเก็บกันยาวเลยนั่นเองนะครับผมนะ ต่อไป ตั๋วฉลองครบรอบ 11.5 ปีนะครับผมนะเขาบอกว่าสุ่มฟรีสูงสุด 200 ครั้งนะครับก็คือ น่าจะเป็นตีเป็น 1 ตั๋วต่อ 1 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำภารกิจในเกมล็อกอินให้ครบนะครับหรือแม้แต่กดรับของรางวัลกดลิงก์อะไรพวกนี้นะครับผมนะน่าจะได้ลิงก์ในการรับเนี่ยสูงสุดก็คือ200 ตั๋วนะครับก็คือกดทีละ 20 ครั้งนะครับทั้งหมด 10 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะมีตู้ที่เป็นการันตีตัว ranger ดีๆอย่างเงี้ยกดสมมติกด40 ตัว 50 ตัวเราได้ตัวดี 1 ตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะมีตรงนั้นด้วยนะครับผมนะเพื่อกันความเกลือนั่นเองนะครับถึงตู้ฟรีเนี่ยจะมาเป็นตัวละครธรรมดานะครับผมไม่แน่ใจตัดรอบตั้งแต่เมื่อไหร่น่าจะเป็นตัดรอบประมาณย้อนหลังไปประมาณ 4 เดือนนะครับสำหรับ 11.5 ปีนะครับก็มกรากับมีนาเนี่ยน่าจะได้มาอยู่พวกโคนี่งิ้วอะไรเงี้ยก็น่าจะได้มาพวกมูล ในอำเภอนะครับพวกโคนี่คุณหนูเนี่ยก็น่าจะมาหมดนะครับเพราะว่ามัน 11.5 ปีแล้วนะครับมันเลยไอ้พวกอีเวนต์พวกนั้นมาไกลแล้วนะครับมันก็น่าจะนับตัว ranger พวกนั้นมาด้วยนะครับตัว ranger ในตู้ฟรียังมีอีกตัวที่มีอีกหลายตัวเลยที่ใช้ได้มันจะเป็นดาวินชีเป็นเห็ดพิษเป็นออกเป็นหมักลุกอะไรเงี้ยครับมีอีกหลายตัวครับที่ยังใช้ได้อยู่ในตู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปิดทำพีร้อยก็ได้นะครับหรือใครยังไม่เคยมี max ก็ไปปั้นได้สำหรับตัวที่เป็นตัวแจกฟรีในตู้กาชานั่นเองนะครับผมนะตู้กาชาเป็น8ดาวขึ้นไปนะครับ8ดาวกับ8ดาว ultra ไม่มี7 ดาวแล้วก็8ดาว hyper ไม่มีนะครับนะ แล้วก็ต่อไปครับคือนี่เลยในเรื่องของเกียร์นะครับผมเปิดตัวอุปกรณ์ชมจันทร์นะครับฉลอง 11.5 ปีเรียกได้ว่าของเก่าก็มาหมดครับไม่ว่าจะเป็นขวานล่มโล่นะครับแล้วก็อะไรอะมีดรัศมีนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเข็มขัดสร้อยโอบนะครับคาถาเวชสถิตแล้วก็โล่เก่านะครับเป็นโล่เก่าเป็นโล่จันทราเก่าแล้วก็เป็นดังโง่นะครับก็มาหมดเลยในเซตของ เกียร์ปีใหม่นะครับแล้วก็ในกล่องการันตีครับมีถุงมือแน่นอน6ดาว1ชิ้นผมว่ายังไงก็ต้องมีเกมเขาไม่น่าจะแบบเอาออกนะในส่วนของกล่องการันตีตรงนี้นะครับแล้วก็ชิ้นใหม่ครับใหญ่ที่สุดเลยก็คือเป็นถุงมือนั่นเองนะครับถามว่าเฮ้ยพี่ มันเป็นสายอะไรเป็นของธาตุอะไรเป็นของแบบ ช่องหน้าช่องกลางช่องหลังอะไรเงี้ยคือเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงนะครับเป็นบาวเนาะเป็นบาวไอตัว บาวเลยนะ มันชื่ออะไรไอ้บาวหัวไชเท้าอะนะครับไอ้บาวโสมบาวโสมเนี่ยเป็นพลังแสงครับเพราะฉะนั้นเกียร์ชิ้นนี้ต้องมาเป็นของสายพลังแน่นอนนะครับชิ้นเก่ามันมีแล้วครับมันเป็นขวานรัศมีจันทรามันเคยมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้นะครับเป็นตกแต่งแน่นอนนะครับเราลองย้อนหลังไปดูครับก็คือเป็นโล่นะครับเป็นโล่มาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาเป็นขวานแล้วก็มาเป็นมีดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ ถุงมือที่อยู่ช่องกลางพอดีนะครับผมนะไม่น่าจะใช่โดนแน่นอนแล้วก็ไม่น่าใช่ช่องท้ายด้วยเพราะว่า โดยแน่นอนเนี่ยของสายพลังมันมาแล้วไง8ดาวนะครับแล้วก็โดยแน่นอนของไหวพริบมันมาแล้วแต่ว่าเรนเจอร์ใหม่แสงรอบเนี้ยมันเป็นสายพลังเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงมือก็เลยต้องเป็นสายพลังที่อยู่ช่องกลางพอดีนั่นเองนะครับผมนะตามนี้ครับเกียร์เนาะ แล้วก็สุดท้ายครับมาดูในฝั่งของ skill ของตัวละครกันบ้างครับว่าเป็นยังไงเนาะมาดูด้วยกันครับ ป้อมครับอย่างแรกเลยป้อมน่ารักมาก <laughs> ป้อมเมื่อกี้หายเลย <laughs> stop ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้บ ปึ๊บ ไม่มีปุ่ม stop ให้เราด้วยโอเค อย่างแรกครับป้อมน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากครับแล้วก็ในฝั่งข้างฝั่งของแร่นะครับนะแร่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับสำหรับตัวบาวเนาะ 1,980 ครับก็สูงอ่ะมันเกือบ2,000 เลยนะครับแต่ก็เป็นสายพลังครับลดแร่3จุดเกียร์มันค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเราน่าจะพอใส่เกียร์ลดแร่3จุดให้เขาได้นะครับเราก็ยังใช้เซตเดิมก็ได้นะครับมาถ่ายกับตัวใหม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นธาตุแสงครับแร่ 1,980 ครับตัวที่2ครับเป็นแซลลี่นะครับเนาะเป็นธาตุไม้นะครับแร่ 1,500 แล้วก็สุดท้ายเป็นมูนนะครับแร่ 1,700 กับ โอ้โหแร่เยอะหมดเลยอ่ะนะครับเป็นธาตุไม้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะมาดูกันครับ ปล่อยออกจากป้อมไปอย่างแรกครับมาดูตัวหลักเลยก็ได้ครับก็คือตัวบาวมาดูเรามาสังเกตบาวก่อนครับตัวแรก มาสังเกตบาวก่อนเลยบาวปล่อยมาแล้วนี่นะครับเป็นการแบบ <laughs> เป็นการมุดดิน เป็นโสมที่มุดดิน รอบนี้มาหามาแบบฮาๆแบบมาฮาๆแล้วก็น่ารักดีนะครับเป็นแบบเจ็บแบบมุดดินมาเลยนะครับนะมุดดินมาเนาะเป็นสายพลังที่ ระยะ ถ้าให้เดานะครับระยะตรงนี้เนี่ยประมาณ80-90 ระยะยืนของบาวโสมเนี่ยประมาณ 80-90 ครับระยะมันเนาะ อ่ะมันพอเข้าตำแหน่งครับพอเข้าตำแหน่งเขาก็จะผุดขึ้นมาจากดินแล้วก็ ถอน <laughs> ไม่ใช่ถอนนี่ดึงเอ็ดเวิร์ดออกจากดินนะครับเป็นการแบบเหมือนแบบปาไส้เดือนใส่ศัตรูประมาณนี้นะครับเพราะว่าเอ็ดเวิร์ดมันเป็นหนอนเนี่ยหนอนอยู่ในดินอะไรเงี้ยเขาควักหนอนขึ้นมาจากดินแล้วก็โจมตีนะครับนะสำหรับตัว <laughs> บราวน์นั่นเองนะครับนะโอเคการวิ่งของเขาก็ประมาณนี้นะครับเนาะเห็นไหมเขาดึงเอ็ดเวิร์ดขึ้นมาจากดินแล้วก็โจมตี <laughs> skill แรกครับตามนี้ครับเป็น skill ที่ เหมือนทำเหมือนกำลังแบบปวดหัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะเบ่งอะไรบางอย่างออกไปแล้วก็ปล่อยมันเป็นการปล่อยโสมนะครับเป็นอันเล็กๆเห็นไหมข้างหน้า 3-4 อันใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมนะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ ตามนี้สำหรับ skill หนึ่งของตัวบาวเนาะนี่เลยโจมตีปกตินะครับดึงหนอนมาปุ๊บนี่นะครับ skill จากรูปนะจากรูป skill กว้างอยู่ราวๆประมาณ350ผมเดานะ ดูจากรูปเนี่ย skill stun กว้างราวๆ450นะครับแล้วไอ้3ประมาณ350นะครับแล้วก็น่าจะมีทางฝั่งของ stun ด้วยนะครับน่าจะมีทะลุอมตะด้วยสำหรับ skill นี้ ต่อไปครับ โจมตีโจมตีโจมตีนี่ต่อไปครับนี่เลยเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมเอ่ยนะครับข้างหลังนะครับก็คือเป็นบาวโสมทั้ง2ตัวนะครับผมนะถูกปล่อยออกมานะครับโดยที่ <laughs> มี2ตัวได้ยังไงกันนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าบาวโสมนะครับเป็น ร่างโคลนแน่ๆนะครับผมนะซึ่ง ถามว่าพี่เป็นร่างโคลนอะไรใช่ไหมเป็นร่างโคลนธรรมดาครับเพราะว่าถ้าเป็นร่างโคลนบวกเนี่ยผมว่ามันน่าจะติดตั้งแต่ตัวแรกแหละแต่อันนี้น่าจะเป็นร่างโคลนธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคออกมา2ตัวครับมาเสริมกำลังวิ่งมา เสร็จปั๊บใช้ skill หนึ่งเป็นการแบบกระจายหัวใช้เท้านะครับนะให้ดูตรงนี้นิดนึง นะครับอันนี้เป็น skill buff นะครับที่เป็น skill พิเศษนะครับนะก็คือปุ๊บ มันทำการกระโดดขึ้นจากดินนะครับมันเป็นการกระโดดขึ้นจากดินนะครับเพื่อที่จะกระโดดข้ามไปหาศัตรูนั่นเองนะครับเป็น skill การข้ามเนาะเป็นการโดดข้ามอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ นี่เห็นไหม ตีลังกาไปก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับสำหรับตัว บาวโสมนะครับซึ่งกระตัวกระโดดเนี่ยเดนจิก็เพิ่งมา <laughs> เดนจิก็เพิ่งมาแล้วตัวนี้ก็มากระโดดอีกนะครับแต่ที่มันค่อนข้างแปลกก็คือตัวนี้เนี่ยเวลามันกระโดดนะครับเวลามันที่มันกระโดดไปเนี่ยมันมี buff อมตะด้วยซึ่งผมก็ค่อนข้างงงว่าเอ๊ะ กระโดดแล้วมี buff อมตะมันแปลกๆนะครับมันเป็นการเคลื่อนย้ายไปยังกองทัพของศัตรูที่มี buff นะครับถ้าถามว่าเฮ้ยพี่มันเป็นการสวม skin หรือเปล่านะครับมันเป็นแค่แบบทดสอบ beta หรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่จริงๆแล้ว เกมเคยทำตัว Ranger ที่มีลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับก็คือ จะพูดยังไงดีอ่ะเป็นตัวละครที่ buff เป็นตัวละครที่ buff แล้ว โจมตีศัตรู เป็น skill โจมตีแต่ buff ให้กับฝั่งเรานะครับเป็น skill buff แต่โจมตีใส่ศัตรูเกมเคยทำตัวละครแบบนี้มาแล้วนะครับแต่คือถ้าเราใคร ถ้าใครอยากรู้ก็คือไปดูตัวทางฝั่งของโดโป collabo ของบากินะครับนะตัวนั้นเนี่ยจะมี skill โจมตีที่มี buff ด้วยนะครับอันนั้นคือชัดเจนครับว่าเกมเคยทำตัวละครที่มี skill แบบเนี้ยมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำหรับผมนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับอันนี้ตัวนี้ก็คือเป็นการกระโดด buff แล้วก็ข้ามไปนะครับผมนะไม่มีผลของ skill นั่นเองนะครับนะ สำหรับตัวบาวก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะไม่มีอะไรแปลกสำหรับผมไม่มีอะไรแปลกครับเพราะว่ามันเคยมีมานานแล้วสำหรับตัว skill แบบโจมตีแล้วมี buff อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นการ buff อมตะแล้วก็กระโดดข้ามไปที่แน่ๆครับอมตะวิ่งเร็ว อมตะวิ่งเร็วครับเพราะว่าตอน buff เนี่ยวิ่งเร็วมาก ตอนฝั่งเราได้ buff อมตะเนี่ยเห็นจะเราสังเกตได้ว่าฝั่งเราเนี่ยมันค่อนข้างจะวิ่งเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบาวเนี่ยมันมีอมตะวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดด้วยนะครับนะเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าเข้าเกมมาจริงๆจะโหดแค่ไหนนะครับต่อไปมาดูตัวที่2ครับก็คือเป็นตัวแซนลี่นะครับนะแซนลี่ธาตุไม้ครับแร่ 1,500 เลยแซนลี่มา ผมค่อยๆพาวิเคราะห์ทีละตัวนะครับผมคลิปอาจจะยาวหน่อยนะ แซนลี่ออกมาหน่อย แซนลี่ ปึ๊บ บาวมาก่อนโอเคแซนลี่ตามมา แซนลี่ปึ๊บระยะนี้ครับ ไม่น่าเกิน300ระยะยืนแบบนี้ไม่น่าเกิน300ครับน่าจะ300ตรงๆเลยระยะยืนของตัวแซนลี่เนาะนะครับ skill นี้เป็น skill buff ครับก็คือ buff พักเที่ยง <laughs> เป็น buff การพักเที่ยงก็คือ ปูอะไรนะปูโต๊ะปิกนิกแล้วก็กินอาหารว่างนะครับสำหรับตัวแซนลี่เนาะนะครับมี buff อะไรเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่ามี buff อะไรนะครับแต่ effect skill เมื่อกี้ครับ effect skill เราดูดีๆครับสังเกตดีๆครับมันมี effect skill ที่เกี่ยวกับหัวใจนะครับก็อาจจะมีการ heal ก็ได้เนาะนะครับการโจมตีปกติของแซนลี่ครับ ขยับไปหน่อยปุ๊บอันนี้ buff กินกินไปก่อนแล้วก็ปุ๊บตีปกติ นะครับตีปกติปุ๊บ แซนลี่ มันจะมีบางจังหวะที่เรา จะได้เห็น ปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม แซนลี่ครับเป็นสายว่องไวครับ แซนลี่เป็นสายว่องไวครับเพราะว่ามีโจมตีกระติดคลิเมื่อกี้ ปุ๊บนี่เห็นไหมชัดไหม แซนลี่ครับเป็นสายว่องไวครับตีติดคลิแดงขนาดนี้นะครับแน่นอนครับเป็นสายว่องไวเนาะ skill โจมตีของเขานะครับ skill โจมตี โจมตีหน่อยเร็ว skill โจมตี skill โจมตี skill โจมตีของแซนลี่ มันไม่ออก skill เลยเหรอ <laughs> แซนลี่ มันจะมีอีก skill หนึ่งที่เป็น skill โจมตีของเขา นี่คือเป็นการแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรคาดเหรอ คาดเคียวไปปักกับไอตัว ก้อนฟางนะครับแล้วก็ นี่แน่นะครับงัดขึ้นมาแล้วโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะครับสำหรับตัวแซลลี่แล้วก็ลงไปนอนร้องไห้ โอ้ยทำออกมาน่ารักมากแซลลี่นะครับนะนี่คือตัวทางฝั่งของแซลลี่เนาะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของอีกตัวหนึ่งก็คือมูนกันบ้างครับมา ผมกอไอตัววิดีโอให้มันจะได้เร็วขึ้นนะครับมูน อ่ะกอวิดีโอให้ครับเพื่อให้เห็นชัดกว่านี้นะครับ สำหรับตัวมูนมูนออกมาปุ๊บ เดินช้าครับมูนระยะยืนตรงนี้ครับ ระยะยืนอยู่ราวๆประมาณเกือบๆ400นะครับนะราวๆเกือบๆ400แน่เลยอาจจะอยู่ประมาณ306ประมาณ305 306ผมว่าประมาณนี้เนาะการโจมตีปกติของเขาก็คือการปล่อยไม่ใช่ปล่อยดิกระโดดถีบแครอทนะครับนะแล้วสังเกตดูดีครับ กระโดดถีบแครอท ปุ๊บกระโดดถีบแครอทปุ๊บ เป็นสายไหวพริบครับจะสายไหวพริบเพราะมันตีเป็นพื้นที่เนาะทุกคนลองสังเกตดีๆนะ ปุ๊บเห็นไหมมันโจมตีเป็นพื้นที่ครับสำหรับตัวมูน ปุ๊บนะครับมันก็คือเป็นทางฝั่งของสายไหวพริบสำหรับตัวมูนนะ ทีนี้ skill ของมูนครับมูน skill ของมูนว่ายังไงมูน ปุ๊บมูนวิ่งเร็วเห็นไหมมูนมี buff อมตะจากตัวบาวแล้วก็วิ่งเร็ว buff ครับเป็นการกระโดดแล้วกินแครอทเนาะ buff <laughs> เฮ้ย buff ก็น่ารักเหมือนกันนะ เอามาอีกหนึ่งรอบ นี่แน่กระโดดกินแครอทโอเคนะครับสำหรับตัวมูน แล้วก็ skill โจมตี ออกไหม ออก skill โจมตีไหมมูน โอ้ยอ๋อโอเคเป็นการปักแครอทลงพื้นแล้วไกลเดี๋ยวนะ มัน เหมือนตัวอะไรนะปักพื้นแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้ว มันเหมือนเซลลี่เซลลี่มืออะเซลลี่มือปีศาจอะเหมือนกันเลย <laughs> ก็คือปักแล้วลอยแล้วแครอทก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้าเป็นแบบคล้ายๆกับจรวดแครอทแล้วก็ลงมาโจมตีใส่ศัตรูเนาะเฮ้ย เป็นสายไหวพริบธาตุไม้ถ้ามีข้ามหลังด้วยสำหรับมูลก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะ นะครับตามนี้เนาะสำหรับตัวใหม่ทั้ง3ตัวนั่นเองนะครับผมนะก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เกมเนี่ยปล่อยออกมาสำหรับในไลฟ์ทางการที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันได้นั่นเองนะครับผมนะเกมอัปเดตนะครับวันที่29นะครับตอนช่วงเวลาราวๆตีสี่นะครับประมาณตีสี่มั้งผมไม่แน่ใจตีสี่หรือ4 โมงนะแต่ว่าน่าจะปิดไปนานเลยถึงเที่ยงถึง6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอติดตามชมกันดูแล้วกันว่าเฮ้ยเกียร์ค่าใหม่จะเป็นยังไงตัวละครใหม่ทั้ง3ตัว skill จะดีแค่ไหนพรสวรรค์จะดีแค่ไหนแล้วก็ตัวเก่าอย่างบาวช้างกับไอตัวเจมส์สเก็ตเนี่ยจะมีพรสวรรค์อะไรเข้ามาแล้วจะเก่งขึ้นแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวเราติดตามชมไปพร้อมกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมดูจะเจอใหม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย